แต่ถ้าเศรษฐารอด
อ่ะ
ทุกอย่างก็เดินหน้าต่อไป
ถูกค่ะ
ก็จะเป็นเรื่องของการปรับคณะรัฐมนตรีแทน
ค่ะ
นะซึ่งเอกนัฐพร้อมแล้ว
พร้อมมาก
จากเอกนัฐพร้อมพันธ์นะครับก็อยู่ที่ว่าจะไปแทนพิมพ์ภัทราในเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการอุตสาหกรรมหรือจะไปชดเชยเก้าอี้ที่ว่างลงของกฤษดาจีนะวิจารณะซึ่งเป็นโควต้าของพรรครวมไทยสร้างชาติ
ค่ะอืม ถ้าอย่างนั้นก็จะเท่ากับว่ากระทรวงการคลังนี่เต็มแม็กซ์มากมีหนึ่งว่าการและสามช่วย แล้วจะไปรวมกลุ่มกับเขาได้เหรอพี่
ซึ่งมันไม่ได้จำเป็นไง
อ๋อ
เขาถึงลือกันหนาหูว่าน่าจะไปอุตสาหกรรมมากกว่า
ทำไมต้องสลับกับคุณพิมพ์ภัทราล่ะก็ในเมื่อมันเป็นโควต้าที่ไปได้อีกหนึ่งอะพี่
คืออย่างนี้นะฮะ พูดตรงเกินไปจะเสียดแทงใจดำไหมฮะ
ใครอะ
คือเดิมมันต้องเป็นขิงตั้งแต่แรกแล้วอะฮะ
อ๋อตอนนั้นมีคดีอยู่
แต่ตอนนั้นขิงเนี่ยคดีเขายังไม่สิ้นสุด
อ๋อโอเค
ตอนหลังเนี่ยคดีเขาสิ้นสุดแล้วเขาเป็นคนที่ไม่มีคดีติดตัวคุณสมบัติเขาครบ
อ่า อ๋อโอเค
เขาถึงเอาปุ้ยไปไว้ตรงนั้นเพราะคุยกันง่าย
ว่าถ้าเกิดตัวจริงมาเธอต้องไปนะ
คือปุ้ยก็ตัวจริงแหละแต่ว่าเมื่อถึงเวลาก็ขิงกันนะ
ขิงตัวจริงกว่า ค่ะ แล้วถึงได้ถามว่าทำไมต้องไปแทนทำไมไม่ไปที่อื่นที่ไม่ใช่คลังก็ได้
หมายถึงขิงใช่ไหม
มันไม่พอใช่สิคะ
คือมันไม่มีเก้าอี้รัฐมนตรี
โอเค จะไปช่วยที่อื่นก็ไม่ได้แล้ว
ฉันไม่ใช่ผู้ช่วย
โอ้ยฉันปวดหัว
ฉันไม่ใช่ผู้ช่วยเลขาพรรคนะคะ
ทำไมล่ะ
ไม่ใช่กระจิบกระจอกนะคะ
ทำไมล่ะ
เลขาหน้าพรรคนะคะ
แล้วยังไงล่ะ
วันข้างหน้าอาจจะเป็นหัวหน้าพรรคก็ได้ค่ะ
แล้วยังไงล่ะ
ได้ข่าวว่าหัวหน้าพรรคคนเข้าหายากเหลือเกินค่ะ
อ๋อ
ติดเดือนติดดาวสารพัดเกะกะไปหมดเลยค่ะ นะฮะ นะฮะ ในพรรคก็ระส่ำระสายไปหมดแล้วฮะ
ค่ะ
ก็เอาทีมประชาสัมพันธ์ออกทั้งทีมเลยนี่ฮะ
อ่ะ
กำลังจะหาใหม่กันอยู่นะฮะ
ค่ะ
ยังไม่มีใครไปสมัครเลยใช่ไหมฮะ